มันจะมีโรคติดต่อชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นจากสัตว์เลี้ยงมาสู่คนนะครับ หนึ่งในนั้นที่เราเจอบ่อยมากๆเนี่ยคือโรคเชื้อราที่ว่าเป็นเชื้อกลาก อันนี้เขาเรียกว่ากลากแมว โรคนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นโรคที่อันตรายถึงชีวิตนะครับ แต่กลับเป็นโรคที่สร้างปัญหาให้คนไข้อย่างมาก เพราะจะเกิดผื่นคันที่รุนแรง รุนแรงชนิดเรียกว่าต้องเกาอย่างทรมาน สิ่งที่มักจะมีปัญหาตามมาก็คือเมื่อมีการแกะเกาที่รุนแรง บางคนเนี่ยรุนแรงใช้คำว่าคันมากจนนอนไม่หลับ อาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อนขึ้นมาได้จากการเกา ผื่นที่เกิดขึ้นจากน้องแมวมักจะอยู่นอกร่มผ้าทุกราย อาหารของเขาเนี่ยก็คือผิวหนัง ผม เล็บของทั้งสัตว์เลี้ยงด้วยนม ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เป็นแมว เป็นสุนัขนะครับ
เราจะติดเชื้อจากแมวได้จากสถานการณ์ไหนบ้างครับ
ส่วนใหญ่นะครับที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยมักจะมีประวัติก็คือหนึ่งใกล้ชิดกับแมวมาก แล้วก็หลายๆอันเนี่ยถ้าเป็นลูกแมวก็จะซนใช่ไหมฮะ แมวก็จะมีการข่วนพอข่วนเสร็จปุ๊บรอยถลอกที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้ติดเจ้ากลากตัวนี้ได้จากรอยถลอกที่แมวมาข่วนเป็นต้นครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงอาจจะเป็นเรื่องเล็กแต่ก็ต้องดูไว้ด้วยนะครับ คือขนแมวหรือว่าสปอร์เชื้อราที่ตกติดอยู่กับแมวแล้วมันปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมเนี่ยถึงแม้จะยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าอยู่ได้นานเท่าไหร่อย่างไรเนี่ยแต่ในประสบการณ์เราพบว่าจริงๆจะมีคนไข้ส่วนหนึ่งที่ขึ้นเชื้อตัวนี้แล้วไม่มีประวัติเลี้ยงแมวเลย แต่สุดท้ายพอซักดีๆเนี่ยคนอื่นที่ทำงานสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีประวัติเลี้ยงแมวอยู่